ไฟท้ายรถเสีย กดเลี้ยวแล้วก็ไม่มีไฟ อันตรายมากๆ อย่ามองข้ามเด็ดขาด ไปแกะกัน นี่คือเครื่องมือที่ช่วยในการขัน กล่องเดียวขันได้ทั้งคัน กว่าจะถึงตรงนี้รื้อทั้งคันเลยแหละ นี่คือตัวปัญหา นั่นคือหลอดไฟเสีย จับเปลี่ยนใหม่ได้เลย พิกัดสินค้าอยู่ในตะกร้าสินค้าแล้วครับ เสร็จประกอบเข้าเหมือนเดิมให้รถพร้อมใช้งาน เหมือนจะแกะง่ายนะ เพราะคลิปมันสั้นแป๊บเดียวก็เสร็จ ชีวิตจริงอย่างอึ้งรื้อเยอะจัง <laughs> กลัวรื้อแล้วพังคลิปเต็มเรามีครับ ไปค้นหากันเลย